สวัสดีครับ โปรแกรม pqPlot เวอร์ชัน สี่จุดสองจุดศูนย์ นะครับ เวอร์ชันนี้ ดูจากตัวเวอร์เลขเวอร์ชันเนาะพื้นฐาน สี่จุดสอง พื้นฐานมาจาก pqPlot เวอร์ชันสอง นะครับ ก็คือทำงานตามเลนนะครับ เปิดขึ้นมา พอร์ตเขาหนึ่ง อ่าอันนี้ผม fix ไว้ในไฟล์ config แล้วนะครับว่าให้รันต่อจาก phase ที่หนึ่งนะครับ เลนที่หนึ่ง ย่อจอมา อันนี้ผมรันไปแล้วเนาะอันนี้ผมรันไปอันแรก รันไปอันแรกนะครับ และนี้ผมรันอันที่สอง อ่า รันอันแรกไปแล้วอ่ะมันก็จะ รอนะครับโอเคมันจะ เริ่มสร้างพอร์ตไป สำหรับฟังก์ชันการตรวจสอบเลนนะครับมันจะต้อง Export เป็นไฟล์ log ไว้นะครับอันนี้ มันการทำงานของมันจะไม่ขึ้นในโปรแกรมนะครับและใช้โปรแกรม chia Plot Status ไม่ได้นะครับเพราะว่ารูปแบบของ log ไฟล์ มันคนละประเภทกับพอร์ตผ่านตัวพอร์ตของ Chia นะครับ อ่ะผมรันอันแรกนี้ไปนะครับอ่ะให้มันรันเลนที่หนึ่งผ่าน phase ที่หนึ่งรันไปแล้วพอตัวนี้นะครับ ผ่าน phase ที่หนึ่งไปแล้วอ่ะโปรแกรมที่สองมันก็จะรอรอรอ พออันแรกมันผ่าน phase ที่หนึ่งนะครับอ่ะมันก็จะ ขึ้นว่าโอเคนี่เพจ phase phase ที่หนึ่งอ่ะมันผ่านแล้วเรียบร้อยนะครับอ่ะเคลียร์พอร์ตสตาร์ท และตัวที่สามนี้นะครับผมจะมาให้มันรันต่อ จากตัวที่สองเนาะก็คือให้มันอยู่ในเลนที่หนึ่งอ่ะดูนะครับเลนที่หนึ่งเลนที่หนึ่งและเลนที่หนึ่งนะครับให้มันอยู่ในเลนเดียวกันนะครับ temp อ่า temp หนึ่งเป็น F temp สองเป็น E และ Final เป็น E อ่า Delay Start เริ่มเลย อ่ะ มันบอกว่า phase ที่หนึ่งผ่านแล้วแสดงว่า ตัวนี้นะครับผ่าน phase ที่หนึ่งไปแล้วผ่านจริงไหมเรามาดูกันนะครับในโฟลเดอร์นะครับมันจะมีโฟลเดอร์ pqPlot มาเนาะ เพื่อเก็บไฟล์ log นะอ่า อันนี้นะครับ โอเคอ่ามัน อันที่สองนี้นะครับมันผ่าน phase ที่หนึ่งไปเรียบร้อยแล้วเนาะ อันที่สามนี่มันก็เลยรันได้นะครับอ่า เรามาดูเปิดดูอีกสักอันหนึ่งเนาะ พอร์ตหนึ่ง เลนที่หนึ่งนะครับ แรม แรมนี่รู้สึกว่า เค สามสิบสอง มันจะวิ่งได้อยู่หกจิกนะครับ ผมก็งงว่าเห็นของฝรั่งแล้วมัน มันรันแรมวิ่งเป็นร้อยจิกเลย ซึ่งอันนี้เราต้องแยกนะครับว่า ในหนึ่งร้อยจิก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกะไบต์ที่รันกันเต็มๆนั้นน่ะ เขาแยกแรมไปทำแรมดิสด้วยหรือเปล่า ถ้าเขาเอาแรมอะไปทำแรมดิสด้วย มันก็จะ หมดกับแรมดิสไปอย่างน้อยก็หนึ่งร้อยยี่สิบ จิกะไบต์แล้วนะครับ ซึ่ง เห็นว่ามันรันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกเต็ม มันอาจจะไปอยู่กับแรมดิสด้วยก็ได้นะครับ ซึ่งเรื่องแรม ตรงนี้ผมก็ไม่มั่นใจว่าสรุปแล้วโปรแกรมมันจะคำนวณ มันจะเอาไปใช้ยังไงเท่าไหร่กันแน่นะครับ โอเค มารันตรงนี้ต่อ temp สองเนี่ย มันเริ่มปุ๊บมันมันมันใช้ทรัพยากรของ temp สองเลยนะครับ ไม่ใช่ว่ามันจะใช้ phase สาม phase สี่ อย่างที่ผมพูดไปตอนแรกนะ มันใช้ตั้งแต่แรกเลย เพราะฉะนั้นแล้วใครที่แรมดิสเร็วๆ แรงๆ นะครับ แน่นอนว่า overall เวลาโดยรวมทั้งหมดมันจะเร็วตั้งแต่ phase หนึ่งเลย Final ได E อ่า ก็คือตัวโปรแกรมเนี่ยมันก็จะไปจับ ไฟล์ plot ที่ plot เป็นปัจจุบันอยู่ให้อัตโนมัติเลยนะครับอ่าตัวนี้เป็นตัวปัจจุบันที่สุดนะอ่าหน้าต่างนี้ปัจจุบันที่สุด มันกำลัง run phase ที่หนึ่งอยู่ โปรแกรมก็จะบอกว่า phase ที่หนึ่งกำลัง run อยู่นะครับ แล้วมันก็จะ delay รอ ห้า นาทีนะครับ แล้วมันจะเช็คใหม่ เมื่อตัวนี้ผ่าน phase ที่หนึ่งไป ตัวนี้ก็จะเริ่ม run ทันทีเลยนะครับ ทำงานตาม phase สำหรับอัลกอริทึมของ madmax นะ ผมแนะนำให้ run หลัง phase ที่สามนะครับ เพราะว่า phase หนึ่ง สอง สามเนี่ยใช้ทรัพยากรแบบเต็มกำลังเลยแน่นอนเนี่ยดูของผม เนี่ย ซี พี ยู นี่ ยันเลยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเนี่ย เอ็ม ทู ก็ยันครับ เพราะว่าถ้าเรามาจุก phase ที่หนึ่ง phase ที่สอง phase ที่สาม รวมๆกันเยอะๆเนี่ย เอ็ม ทู เราน่าจะเดี้ยง <laughs> น่าจะไม่ไหวนะครับ อ่า อ่ามาดูกัน อันนี้ก็คือ มัน run phase ที่หนึ่งอ่ะทีละอันอยู่แล้ว พอเราตั้งไว้เนาะทำงานหลัง phase ที่หนึ่ง แต่แนะนำนะครับ แนะนำไปแก้ที่ไฟล์ config นะครับ ให้ให้ทำงานหลัง phase ที่สามนะครับ ไฟล์ config นะครับ edit อ่าตรงนี้นะครับ pq phase run ใส่เป็นสามไปนะครับ อ่าควรทำงานหลัง phase ที่สามนะครับ ถ้าใช้ madmax นะครับ แล้วจะวิ่งกี่เลน หนึ่งในหนึ่งเลนวิ่งกี่หน้าต่าง ไปคำนวณกันเอาเองนะครับ คอมใครเร็ว ก็อาจจะวิ่งได้หลายหน้าต่างนะครับ อันนี้เนี่ยอย่างของผมเนี่ย phase ตัวนี้ยังไม่เสร็จเลย แต่ phase หนึ่งมันเคลียร์ไปแล้วเนาะ มันก็จะวิ่ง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  มันจะวิ่งได้ค่อนข้างหลายหน้าต่างเลยนะครับ ถ้าเป็น madmax นะครับ แต่ก็ต้องจัดการทรัพยากรให้ดีนะครับ เนี่ยของผมเนี่ยขวดแน่นอน คอขวดแน่นอนเนี่ยมันมาช้าแน่นอน ส่วนจะวิ่งกี่เลนก็จัดสรรปันส่วนกันเอานะครับ ไม่มีสูตรตายตัวให้นะครับ ไม่ต้องถามนะครับว่าจะวิ่งกี่เลนดี ลองดูกันเลยครับเนี่ยอย่างของผม ซี พี ยู สิบสอง thread นะครับ มันก็อาจจะแบ่งแบ่งกันแล้วอาจจะวิ่งได้สองเลนเนาะถ้าทำงานหลัง phase ที่สามอ่าสองเลนเลนละสิบสอง thread ก็เป็นยี่สิบสี่ thread นะครับ ไปจัดสรรปันส่วนกันเอานะครับผมไม่มีสูตรให้ตายตัวนะไม่ต้องถามนะครับว่าคอมผมขนาดนี้ขนาดนั้นต้องวิ่งกี่เลนนะครับ ลองดูกันเอาเลยนะครับผมสำหรับ madmax นี่ผมกับอัลกอริทึมของเขาก็ยังผมนี่ยังใหม่อยู่นะครับ ผมรู้ทีหลังชาวบ้านชาวเมืองเขาด้วยสมาชิก inbox มาส่งลิงก์มาให้ผมดูนะครับ ผมถึงมาลองเล่นดู ตอนแรกผมยังเปิดผิดเปิดถูกซะด้วยซ้ำเอามาถึงกด run เลย run ไม่ได้ซะด้วยซ้ำนะครับ เอาละอันนี้เวอร์ชันสองนะครับ เอ้ยเวอร์ชันสี่จุดสอง ก็พื้นฐานมาจากเวอร์ชันสองนะครับทำงานตาม phase นะครับอ่ารับรองว่ามันจะได้อะไรที่ต่อเนื่องกว่าตัวแรกแน่นอน และอะไรที่ต่อเนื่องกว่าตัว madmax เองนะครับ ส่วน สี่จุดสาม มาแน่ๆครับผมรอก่อนครับผมขอบคุณครับ เสริมท้ายคลิปให้อีกนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ run ไม่ได้นะครับสำหรับคนที่ run ไม่ได้แอดมินในกลุ่มผมท่านนึงนะครับ ก็ได้แชร์ไว้นะครับ โอเค ให้ติดตั้ง driver ก่อนนะครับอ่าเป็น C พัดพัดนะครับผมอ่าตัวนี้ต้องลงนะครับ C พัดพัดโปรแกรม pqPlot นะครับ และ ซี พี ยู บางท่านนะครับ อาจจะไม่รองรับนะครับ ใคร ซี พี ยู ต่ำๆหน่อย ไม่รองรับนะครับอืมแล้วก็การ setting นะครับโฟลเดอร์ควรมีต่อท้ายด้วย backslash นะครับ ใช่ไหมมันคือ backslash ไหมเนี่ยเนี่ยตัวปิดเนี่ยอ่านี่เช่นไดดีนะครับผมลองก็เป็นอย่างนี้เนาะดี ถ้าใครมีโฟลเดอร์นะครับ ต้องมี backslash ด้วยนะครับ แล้วก็ farm key pool key นะครับ กรุณาใส่กันด้วยนะครับผมเอามาดูของท่านนี้อีกเคสหนึ่งนะครับ เอาง่ายๆเลยนะครับ ถ้ามันหลุด บรรทัด start time นี้ไปแล้วนะครับ ก็คือมันหลุดออกจาก loop ของโปรแกรมผมไปแล้ว มันจะไปเข้าอัลกอริทึมการสร้างพอร์ตของ madmax แล้วนะครับ เวลามันเกิด Error เกิดปัญหาอะไรตรงนี้นะครับ มันไม่ได้เกี่ยวที่โปรแกรมผมแล้วนะครับ มันจะเป็นตัว madmax ของมัน Error ของ madmax นะครับ อย่างเคสนี้นะครับอ่า number of thread เนาะ bucket เนาะ ต่อจาก bucket จะเป็น farm key pool key หรือ pool key farm key ประมาณนี้นะครับ ถ้าไม่ได้ใส่หรือใส่ผิดหรือใส่สลับ มันอาจจะหลุด loop ออกไป แล้วก็เด้งออกมาจาก madmax เลยนะครับ อันนี้พอเด้งออกมาจาก madmax อันนี้นะครับในบรรทัดนี้ก็จะหลุดมา loop ของโปรแกรม pqPlot แล้วนะครับ เมื่อมันหลุดมาแบบนี้คือมัน error จากมันผิดพลาดจากโปรแกรม madmax นะครับ คอมของคุณอาจจะ run ไม่ไหว ซี พี ยู อาจไม่ support คือมันค่อนข้างจะซับซ้อนนะครับ ตัวนี้มันมันแรงก็จริงแต่มันก็ต้องมีสเปคที่ต้องรองรับของมันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วลองศึกษากับ madmax ดูนะครับอ่าเพราะว่าผมก็ไม่เซียนกับ madmax นะครับ ผมก็เป็นแค่โปรแกรมมาสั่ง madmax ทำงานอีกทีนะครับ อันนี้ขอให้เข้าใจกันด้วย เวลามัน error มันอะไรก็ต้องลองศึกษากันดูนะครับผม